สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ อุ๋ยนะคะจาก New Wine London นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะมาเป็นพระพรนะคะสำหรับ เมื่อวันงานแต่งของ คุณแจ๋มและก็คุณโจนาธานนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะในวันนั้นนะคะ อุ๋ยได้รับการปลดปล่อยค่ะทุกคน ก่อนที่อุ๋ยจะมางานนะคะ ประมาณ ช่วงสัปดาห์ก่อนที่อุ๋ยจะมางานนะคะ คือมันมีความรู้สึกที่ ขี้หงุดหงิดเกิดขึ้นมาแล้วก็บวกกับอาการปวดหลังด้วยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อวันนั้นนะคะอุ๋ยก็ได้ไป ไปเล่าให้พี่น้องที่อยู่ในที่อยู่ในงานฟังนะคะ รวมถึงพี่น้องคนนั้นนะคะ เขาก็เลยแนะนำให้ว่าไปบอกกับ Pastor นาริยานะคะ แล้ว Pastor นาริยาก็ได้อธิษฐานให้ค่ะทุกคน ขอบคุณพระเจ้าวันนั้นความรู้สึกที่แบบหงุดหงิด ความรู้สึกที่แบบรู้สึกว่า โมโหโกรธนะคะ แล้วรวมถึงอาการปวดหลังก็หายไปเลยค่ะทุกคนในวันนั้นเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในในวันวันวันงานนะคะ ก็มีความชื่นชมยินดีมากค่ะทุกคนบรรยากาศแล้วก็ สภาพอากาศก็ดีทุกอย่างเลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยสรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้าปลดปล่อยอุ้ยเราแล้วก็ เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ